วันนี้มาที่ตลาดไท นี่คุณจ๋าระยอง ล็อกที่สิบแปดตลาดไทเขาขายตั้งแต่เช้าถึงสามทุ่ม นี่วันนี้แม่มาเลย นี่ก้านยาวนะคุณผู้ชม สามเข่งนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดโล ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ คิดดูซิแล้วอีพวก แม่ค้าหน้าโง่อีพวกเน็ตไอดอลอีพวก อะไรแม่ค้าออนไลน์ยูทูบเบอร์ดาวติ๊กต็อกแห่กันไปแดกอีแม่ค้าขายโลละสองพันไอ้สองหมื่น ทุเรียนแกะโลละสองหมื่นอีตอแหลอย่างโง่มานี่เลย นี่แหละ คนรวยเขาต้องฉลาดเขาต้องใช้เงินเป็นนี่เห็นไหมเนี่ยสามเข่งนี้ที่แม่ซื้อ ร้อยยี่สิบเอ็ดโล หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ ในเนี้ยร้อยยี่สิบเอ็ดโลก้านยาวนะแก คิดดูสิเนี่ย แล้วมีคนบอกว่าแม่ทำไมไม่ไปแดกไม่ไปซื้อที่อาจซื้อทำไมมันแพงมันตอแหลมันหลอกลวงประชาชนนี่มันนี่เลย มึงไปซื้อนั่นนะแกะเนื้อแกะโลสองหมื่นมึงมาซื้อนี่เลยเนี่ยหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบได้ตั้งเนี่ย ร้อยยี่สิบเอ็ดโล ตลาดไทนี่แหละอันดับหนึ่งของประเทศขายส่งอีพวกแม่ค้าที่ไปตอแหลมันก็มาซื้อตลาดไทนี่แหละไปขายเข้าใจหรือเปล่าอย่างโง่มานี่เลยมานี่เลยคุณจ๋าระยอง ล็อกที่สิบแปด เนี่ยตอนเช้าฉันเหมาฉันดีไปตอนนี้ฉันเหมาก้านยาวเลยมาเลยนี่นี่นี่คุณจ๋าระยองนี่ นี่นี่เห็นไหมคนมุงเต็มเลย นี่ นี่มีจำหน่ายเนื้อทุเรียนแช่แข็งด้วยนะธัญพรนี่ นี่คุณผู้ชมดูเดี๋ยวเนี่ยคนมุงเต็มเลย เนี่ยดูสิเนี่ยคนมุงเต็มเลย โอ้ย เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนฉลาด ต้องมาซื้อที่ตลาดไท เพราะว่าทั่วประเทศก็ซื้อที่นี่ไปขายอีแม่ค้านั่นน่ะมันตอแหล ทุเรียนแกะโลละสองหมื่นอีตอแหลมีแต่คนโง่ท่านแหละที่ไปแดกนี่กูคนฉลาดกูมาซื้อนี่เลยก้านยาวนี่ร้อยยี่สิบเอ็ดโลหมื่นห้าพันกว่าบาทไปซื้ออีเหี้ยนั่นโลหนึ่งสองหมื่นตอแหล